Welcome to Bangkok.
MixMaya Editor Talk by Merigin
สวัสดีครับพี่โลครับ
ครับสวัสดีครับอุ้มครับ
ครับกลับมาพบพวกเรานะฮะในรายการ MixMaya Editor Talk
ครับ
ตอนนี้น่าสนใจมากครับพบจิตแพทย์ไม่ได้แปลว่าบ้า
โอ้ คือคน ต้องบอกคนไทย
ครับ
เราไม่รู้ว่า คนทั่วไปหรือเปล่านะ ก็ส่วนใหญ่ถ้าบอกว่า มีความเครียด นะมีความทุกข์ ก็ ส่วนใหญ่ก็ ไปพบพระ
อ่าฮะ
ใช่ไหมเข้าวัด อันนี้เป็นเขาเรียกว่าโอสถทิพย์อยู่แล้ว
ครับ
ธรรมะของพระพุทธเจ้าเราเนี่ยก็เป็นโอสถทิพย์อยู่แล้ว แต่ถ้าบางคน ที่ถึงขั้นที่จะต้องไปพบแพทย์ บอกไม่ได้นะ
อือฮึ
บอกเขาบอกว่าจะไปหาจิตแพทย์เนี่ย คนส่วนใหญ่เลยนะ ถ้าวันนี้พี่บอกว่าอุ้ม เดี๋ยวพี่พาอุ้มไปพบจิตแพทย์
โอ้ยผมไม่บ้าครับพี่
เออใช่ไหมอุ้มจะพูดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าอุ้มมาบอกพี่โลไปพบจิตแพทย์พี่บอกเอ้ยพี่ก็ไปบ้าเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมเรารู้สึกเหมือนกันเลย
เออ อ๋อ
นึกออกไหม
ครับ
ความรู้สึกของ คนทั่วไปดีกว่านะ เมื่อไหร่ที่บอกว่าจะพาไปพบจิตแพทย์ ต้องรู้สึกว่า เฮ้ย นี่กูบ้าแล้วเหรอวะ
อืม
ต้องการที่พบจิตแพทย์ นะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามองดีๆนะ ในต่างประเทศ การพบจิตแพทย์เนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ของเขา นะครับคือการพบจิตแพทย์เนี่ยเขาจะพยายาม สอบถามสาเหตุของความทุกข์ความนอนไม่หลับความเครียดของเราเป็นยังไงแล้วก็จะมีแนวทางในการแนะนำนะครับถ้าไม่สามารถแนะนำได้ ด้วยการ แนะนำจากการแนะนำธรรมดา ก็จะมียา
อืมครับ
นึกออกไหมฮะช่วย ไปควบคุมต่อมอะไรต่างๆซึ่งเป็นทางการแพทย์ที่เราก็ทราบอยู่แล้วว่าจะทำให้เกิดหลั่งฮอร์โมนที่มีความสุขมา ซึ่งจริงๆแล้วคนโดยทั่วไปเนี่ย ก็สามารถหลั่ง ไอสารแห่งความสุขนั้นได้เอง นะครับถ้าเรารู้จักวิธีการของมัน
อืมครับ
นะครับแต่ถ้าเราไม่สามารถทำได้เนี่ยการพบจิตแพทย์เป็นสิ่งที่ ต้องบอกว่าแนะนำให้ไปพบ ครับก็อยากจะเล่ามีเคสอยู่เคสหนึ่ง อันนี้เป็นเคสของญาติ
ครับ
นะครับพี่อาจจะเคยเล่าให้อุ้มฟังแล้ว นะคนที่รู้จักกัน อันนี้เป็นคนที่ต้องบอกว่ามีปัญหาป่วยทางจิตค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถูกการรักษาแต่เนิ่นๆถึงกับขั้นที่ไล่ญาติพี่น้องไล่พ่อแม่ออกไป เลยจากบ้านไม่ให้อยู่ นะครับ จะมีความเกลี้ยกล่อมมีความอะไรซึ่งสิ่งอย่างนี้เนี่ย การที่จะพาไปพบแพทย์ ตอนนั้นเนี่ย จะเริ่มยากแล้ว นะครับ ก็ กว่าจะให้คนมารับ ไปพบแพทย์ได้เนี่ยก็ยุ่งยากพอสมควร นะครับ แต่พอไปรักษาให้ยาให้การเยียวยาอะไรกลับมาก็ดีขึ้น แต่หลังจากนั้นเมื่อกำเริบเนี่ย คนที่บ้านจะพาไป ก็ พอไปพบแพทย์เสร็จแล้ว ก็รู้สึกว่าก็จะดีขึ้นทุกครั้งที่ไปพบแพทย์ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง พอไปแล้วไม่ยอมกินยา นะครับ คราวนี้ ญาติก็ปรึกษาแพทย์ ปรึกษาว่า เนี่ยเขาไม่ยอมกินยาเลย เพราะเขารู้สึกว่าการกินยาเนี่ย หาว่าเขาบ้า
เป็นการยอมรับอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ อันนี้คือเริ่มเกิดปัญหาที่เขาไม่ยอมกินยา คราวนี้พอไม่กินยาปั๊บสิ่งที่ตามมาก็คือว่าไม่สามารถคุมอารมณ์ของตัวเองได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ทางญาติที่รู้จักก็ไปปรึกษาแพทย์ แพทย์ท่านหนึ่งบอกว่า อย่างนี้ก่อนครับเดี๋ยวท้าความก่อน ไปปรึกษาแพทย์ว่า ช่วยบอกเขาหน่อยได้ไหม อันนี้เป็นยาบำรุงทำให้ เขา
ผิวพรรณดี
ผิวพรรณดี
อ๋อฮะ
นะครับ แพทย์ท่านนั้นตอบกลับมาทันทีบอกว่าไม่ได้ นี่คือจรรยาบรรณของแพทย์ไม่สามารถโกหก คนไข้ได้ ก็เลยตัดสินใจที่จะไปพบกับแพทย์ท่านอื่น นะครับ ท่านอื่น เมื่อพาเด็กคนนี้ไป แพทย์ท่านนั้นที่เราตกลงกันแล้วว่าจะให้บอกแบบนี้ แพทย์ท่านนั้นตอบได้ดีมาก บอกว่าถ้าการโกหกเพื่อการรักษา แล้วได้มีประสิทธิภาพแล้วได้ผล เกิดความสุขได้อย่างแท้จริง จะผิดจรรยาบรรณของแพทย์อย่างไร
อืม
ในที่สุดแพทย์ท่านนั้นก็บอก กับเด็กคนนั้นว่า นี่คือยาบำรุงทำให้ผิวพรรณดีผุดผ่องเราจะได้สวยงาม นะครับหลังจากนั้นกลับไปเขาก็กินยาเนี่ย แล้วก็ ทุกวันนี้เนี่ย เขาก็มีเขาเรียกว่า ชีวิต ที่อยู่เป็นสุขไม่ใช่แค่เขา ครอบครัวเขาทุกคนก็มีความสุขอันนี้กำลังพูดถึงคำว่าจรรยาบรรณ
ครับ
ซึ่งคนส่วนใหญ่จะจ้างจรรยาบรรณ แต่ลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักของจรรยาบรรณเนี่ยมันต้องอยู่ในคำว่าคุณธรรม คุณธรรมนั่นคือความถูกต้องที่จะทำให้การรักษา คือการที่โกหก ไม่ได้เกิดความเสียหายต่อใครเลย กลับเป็นผลดีซะอีก นั่นคือกลับมาถึงคำว่าจิตวิทยาที่ดี
ครับ
นี่แหละครับก็คือบอกว่าถ้าวันนี้คนหลายๆคน มีความรู้สึกว่าบ้าแล้วไม่อยากไปพบจิตแพทย์ ไม่ยอมกินยา แล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้น รุนแรงขึ้น ไม่สามารถควบคุมได้สิ่งที่เราเห็น ตามมานั่นคือ อาจจะออกไปทำร้ายต่อสังคมได้ เพราะฉะนั้นอยากให้คิดอย่างนี้นะครับว่าการพบจิตแพทย์ ก็คือการไปพบแพทย์ คนหนึ่ง
ครับ
ซึ่ง มีความเชี่ยวชาญ นะครับ กับการจะ รักษาเยียวยาป้องกันไม่ให้ปัญหาเหล่านี้ ลุกลามบานปลาย
ครับ
ขึ้นได้ อยากให้คิดว่าการพบจิตแพทย์เป็นเรื่องปกติธรรมดา เราเป็นหวัด ทำไมเราไปรักษา
อืม
แต่ทำไมเราทุกข์ทางใจ รู้สึกว่ามันไม่มีความสุขทำไมเราไม่เคยที่จะไปปรึกษาแพทย์ล่ะครับ
อืมครับ
นะครับ
เหมือนว่าสังคมตอนนี้คนเครียดเยอะมากนะครับพี่
ใช่โดยเฉพาะจากโควิด -19 ที่เราเห็นไหมครับบางคนเนี่ยถึงกับไปปีนเสาไฟฟ้าคิดจะฆ่าตัวตายคิดจะอะไรโรคซึมเศร้าอะไรเกิดขึ้นทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
จิตแพทย์มีบทบาทสำคัญในสังคมนี้นะครับ
ฮะ ครับ
แต่เรากลับไม่ค่อยรู้จักคำว่าจิตแพทย์
ครับ
มากนักเราอาจจะรู้จักว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านหัวใจผู้เชี่ยวชาญทางด้าน หูคอจมูกเห็นไหมฮะ
เฉพาะอวัยวะอะไรงั้นฮะ
ตับ ไต ไส้พุงอะไรต่างๆทุกอย่างเลยหมอกระดูกหมออะไรแต่จิตแพทย์ มีไม่กี่ท่านที่คน จะให้ความสำคัญ
ครับ
เห็นไหมฮะ แต่จริงๆแล้วลองดูอย่างนี้นะ ในต่างประเทศถ้าเราเห็น นักฟุตบอล
ครับ
ใช่ไหมนักฟุตบอลทีมใหญ่ๆซึ่งฟอร์มตก บางคนเนี่ยต้องให้ไปปรึกษาจิตแพทย์นะ
อืม
เพื่อจะจัดการกับความ
วิตกอะไรอย่างเงี้ย
วิตกอะไรต่างๆให้เขาขจัดให้หายไป
ครับ
ด้วยวิธีอะไรบางทีเราดูหนังดูอะไรเนี่ยอันนั้นคือที่เราเห็นในภาพยนตร์เห็นไหมฮะ
โอ้โหเยอะเลย บางทีผมเห็นนี่ด้วยครับพี่คือศาลสั่งให้ ไปพบจิตแพทย์อย่างเงี้ยครับ
นี่ต้องให้พบเลยเพราะว่าการที่เกิดปัญหาจากตัวเขาไม่ใช่ทำให้เขาป่วยอย่างเดียวมันจะส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างและกับสังคมได้อย่างที่ยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อสักครู่เห็นไหมฮะ
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย เรื่องของจรรยาบรรณแพทย์เราต้องยกย่องเพราะว่าทุกวิชาชีพต้องมีจรรยาบรรณแต่อย่าลืมนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เนี่ย จรรยาบรรณต้องอยู่ภายใต้คุณธรรมนะ
ครับ
อย่างที่เราบอกเสมออย่างเราเป็นสื่อมวลชนเนี่ยเรามีจรรยาบรรณของสื่อแต่วันหนึ่งที่เรา กระทำอะไรลงไป ถ้าเราเขียนข่าวแล้วไปตัดสินเขา เหมือนพิพากษาเขาไปแล้ว บอกว่านี่คือการเสนอข้อเท็จจริง นึกออกไหมฮะแต่คุณกำลังขาดคุณธรรม
ครับ ครับ
แล้ววันนี้คุณจะอ้างจรรยาบรรณได้อย่างไร
อืม ครับ
เนี่ยก็อย่างเงี้ยเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ ก็สิ่งอย่างนี้อย่างที่อุ้มบอกเนี่ยเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องดีนะครับ ที่ในสังคมนี้บางทียังไม่ยอมรับการไปพบจิตแพทย์ นะครับเพราะบางครั้งการที่คิดว่าตัวเองบ้ามันไม่ใช่นะครับ
ครับ
การพบจิตแพทย์นั่นคือการ ไปรักษาก่อนที่คุณจะบ้า
ครับ
จนถึงบางคนเนี่ยถึงขั้นวิกลจริตก็ได้
อืม
นะครับ เราอาจจะไม่มีบางคนไม่มีทางออกไม่รู้จักที่จะหาทางออกหาความสุขโดยวิธีอื่นๆการพบจิตแพทย์จึงเป็นมีความสำคัญอย่างยิ่ง
ครับ
โดยเฉพาะในต่างประเทศ
และอย่างนี้มันเกี่ยวเนื่องกับความเชื่อเราไหมพี่เพราะว่าจริงๆเมืองนอกเนี่ย เขาอาจจะไปชกต่อยแล้วศาลก็สั่งให้ไปพบจิตแพทย์เพราะใช้ความรุนแรงอะไรอย่างนี้นะฮะแต่อย่างบ้านเราสมมุติว่ามีเรื่องทุกข์ใจไปถูถูต้นไม้ขอหวยไปหาหมอดูไปเชื่อหมอผี
ครับ นั่นคืออาจจะไม่ถึงขั้นที่ บอกว่าเขาเป็นจิต
อ๋อ
นั่นคือความหวังความเชื่อความศรัทธาบางอย่างนึกออกใช่ไหมฮะถ้าไม่ใช่เกินไป
อ่าฮะ
แต่ครั้นี้อย่างที่อุ้มพูดมาสักครู่ที่บอกว่าที่ศาลสั่ง
ครับ ครับ
นะครับสำหรับคนที่กระทำความผิดบางคน
ครับ
เห็นไหมฮะไม่ใช่ทุกคนนะ
ครับ
คนที่กระทำความผิดบางคนเนี่ยที่ศาลสั่งต้องให้ไปปรึกษาจิตแพทย์เพื่อการรักษานั่นหมายความว่าเขามีปัญหาทางจิต
อ่า
ถึงได้ไปกระทำความผิด แล้วก็ไปการกระทำเหล่านี้บางครั้งเนี่ยด้วยจิตใต้สำนึกที่เขาอยู่ในลึกๆเนี่ย เขามีความเชื่ออย่างนั้น ว่าการกระทำของเขาเป็นความถูกต้อง
อื
ที่เขาต้องกระทำ
ม
นั่นคือเขาป่วยทางจิต บ้านเราก็เช่นเดียวกัน คนที่ออกไปกระทำความผิด ศาลก็จะสั่งให้มี พิพากษาสมมติจับปั๊บเนี่ยสมมติคนป่วยนึกออกไหมฮะ
ครับ
ก็ต้องสั่งให้ไปรักษาให้หายก่อนถึงจะกลับมารับโทษ
อืม
นะอย่างที่อุ้มเห็นก็เช่นเดียวกันครับไม่ใช่ในต่างประเทศอย่างเดียวนะในเมืองไทยก็เป็นแบบนั้น
ครับ อืม
ถ้า ศาลไม่ใช่ถ้าแพทย์ เห็นลงความเห็นว่าเขามีความป่วยทางจิต
อ๋อ
นะฮะนั่นคือจะมีหน่วยงานที่ กลั่นกรองคัดกรองนิติจิตเวชนิติจิตเวช
อ๋อ
นั่นแหละครับ ก็เป็นผู้ที่จะคัดกรองว่า ผู้กระทำความผิดนั้นป่วย หรือไม่
ก็คือไปจะไปโรงพยาบาลรักษาหรือจะไปเข้าคุกว่าอย่างนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ต้องไปรักษาก่อนเพราะเขาป่วย
อ๋อครับ
ยังไม่สามารถให้เขาไปรับโทษได้นะ
ครับ
อย่างที่อุ้มพูดนั่นเลยไม่ผิดเลยนะ
อืม
ไอการที่เป็นผู้ป่วย เขาเป็นผู้ป่วยบางคนเนี่ยก็กระทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่เราเห็นไหม
อ่าฮะ
นั่นคือเขาป่วยทางจิต
อ๋อที่บอก
แต่บางคนไม่ถึงกับขั้นที่จะป่วยทางจิตอุ้ม
อืมครับ
นั่นแหละ
ไอ้พวกฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยเขาบอกบางคนเนี่ยมีเสียงกระซิบให้ทำมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละคือเขาแว่ว
อ๋อ
เสียงแว่วจากการป่วยทางจิตของเขาเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะป่วยที่เราจะเกิดปัญหาอย่างแท้จริงจริงๆแล้วการพบจิตแพทย์เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
แล้วอยากให้เข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ นึกอะไรไม่ออกลอง โทรศัพท์ไปที่กรมสุขภาพจิตก็ได้นะครับ
ครับ
ครับก็ อาจจะช่วยเราได้ นะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมีทางออก ถ้าเรายอมรับกับมัน นะครับก็เช่นเดียวกันก็เหมือนกับคนที่เป็นทนาย นึกออกไหมฮะก็ คนที่ทุกข์ ซึ่งยังอยากจะพบทนาย บ้านเราก็อย่างนี้เหมือนกันถ้าไม่มีความทุกข์จริงๆก็ไม่ค่อยพบทนาย ใช่ไหมฮะบางคนทุกข์ก็ยังไม่พบเลย ก็ไปทำเองก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นเนี่ยทนาย ที่ก่อนเป็นทนายได้ก็ต้องมีความเชี่ยวชาญ ในระดับหนึ่งในเรื่องของกฎหมาย อันนี้ ในทำนองเดียวกันก็คือความเจ็บป่วยก็ต้องไปพบแพทย์
ครับ
เห็นไหมฮะ
ครับ
แต่บ้านเราจะไม่ค่อยให้ความสำคัญทั้งการพบทนายกับแพทย์
มันมี ครับ
ถ้าไม่ป่วยจริงๆใช่ไม่สู่ของทางก็จะไม่พบเหมือนกัน
อ่าถ้าไม่สุดหนทาง ครับ
เห็นไหม
ตอนเท้าความไปช่วงพี่โลเป็นทนายอะครับพี่เคยมีเหมือนคนมาปรึกษาเกี่ยวกับปัญหานู่นนี่เหมือนพี่โลกลายเป็นจิตแพทย์อย่างนี้มีไหมฮะ
คือเราไม่ใช่จิตแพทย์แต่เรารู้อยู่แล้วว่าคนที่มาปรึกษาเราเขามีความทุกข์
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราควรจะทำเขา ทำให้เขาพ้นทุกข์อย่างไรเสียก่อน ก่อนที่จะเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรม
อ๋อ
นึกออกใช่ไหมครับเราต้องถามเขาสอบข้อเท็จจริงเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรต่างๆทนายที่ดีจริงๆก็อยากจะบอกเหมือนกันนะครับว่าต้องมีจิตวิทยา
ครับ
ที่จะทำให้ลูกความหรือคนที่มาปรึกษาเราเนี่ย คลายทุกข์ไปได้ ถึงจะเรียกมีทนายคลายทุกข์อะไรต่างๆแต่ไม่ใช่บอกแต่เรื่องของว่า จะชนะอย่างไรสู้อย่างไรทำให้ผิดเป็นถูกอย่างไรใช่ไหมครับนั่นคือเราการที่จะให้ความเป็นธรรมของเขาเราก็ต้องพูดถึงหลักของศาสนาเรื่องของธรรมะอะไรต่างๆที่จะบอกว่า มัน สามารถคลายทุกข์ไปส่วนตรงไหนคุณสบายใจได้อย่างไงเขากลับมาเขากลับไปมีความสุขในเบื้องต้นเสียก่อน นึกออกไหมครับ
ครับ
ก็อย่าเพิ่งไปมองถึงในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการต่อสู้คดีจะทำให้มันเกิดขึ้นแพ้ชนะยังไงทำให้เกิดอะไรขึ้นแค่นั้นมันไม่พอ นะครับไม่งั้นเขาไม่เรียกคำทนายว่าอีกคำหนึ่งคำว่าหมอความเห็นไหมฮะ
อ๋อครับ
เห็นไหมฮะนี่แหละก็คือสิ่งที่อยากจะบอกให้ฟังเหมือนกันเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ไม่ว่าจะเป็นทนายความหรือเป็นสื่อหรือเป็นวิชาชีพใดๆก็ตาม สิ่งที่ควรจะเข้าใจนั่นคือคำว่าจิตวิทยา ในชั้นปริญญาตรีเกือบทุก สาขาวิชาใช่ไหมฮะก็เกือบทุกคณะ
ครับ ครับ ทุกคณะ ครับ
ก็จะต้องมี วิชาจิตวิทยาให้เรียน
ครับ
แต่ก็เรียนแบบแค่2หน่วยกิตใช่ไหม2หน่วยกิตไม่เกิน3หน่วยกิตก็เรียนแค่เล่มเดียวแล้วจริงๆก็ความเข้าใจจริงๆก็ไม่มีมากนะ
ไม่ถึงครับ
โดยหลักแล้วจริงๆเนี่ยอยากจะพูดอย่างนี้เลยว่า อาชีพที่สามารถจะไปติดต่อกับคนแล้วก็ให้คุณให้โทษได้อย่างแท้จริงควรจะมีเรื่องของจิตวิทยาเนี่ยเรียน ให้มากกว่านี้ นะนี่คือความเห็น
ครับ
นะครับก็ฝากไว้แค่นี้แล้วก็อยากให้หลายๆคนได้ให้ความสำคัญกับจิตแพทย์เพราะว่า วันนี้เนี่ยคนมีความทุกข์มาก นะครับหาทางออกไม่ได้บางครั้งก็ไปคิด ทำในสิ่งที่ ไม่อยากให้เกิดขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ บางครั้งก็ไปพบ นักสร้างแรงบันดาลใจบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไลฟ์โค้ชนะฮะเสียเงินเสียทอง
ก็ อย่างที่บอกว่าบางคนก็ดีนะครับบางคนก็ไม่ได้มีวุฒิภาวะพอที่จะแนะนำให้คุณไปสู่ทางที่
ครับ
ถูกต้องได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณรู้สึก ว่าคุณไม่สบายใจแล้วรู้สึกว่าคุณมีความทุกข์มากๆลองปรึกษาจิตแพทย์บ้างนะครับ
ครับ
อาจจะหาได้ทางออกที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับ
ไอ ตอนสถานการณ์โควิด-19 เนี่ยฮะเราก็คุ้นกับจิตแพทย์มากขึ้น
ใช่
เพราะว่าเป็นท่านมาเป็นโฆษกอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็ ก็มีจิตแพทย์หลาย ๆ ท่าน
ครับ
ออกมาให้กำลังใจ
ครับ
นะครับ ก็บอกว่าต้องขอบคุณ จิตแพทย์ แพทย์หลาย ๆ ท่าน
ครับ
นะครับ รวมถึงจิตแพทย์บางท่านอะไรอย่างเงี้ยที่ออกมานะครับ
ครับ
ซึ่งแพทย์บางท่านก็ไม่ได้เป็นจิตแพทย์ ก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตแพทย์นึกออกไหมครับ
ครับ ฮะ
แต่ก็ส่วนใหญ่คำว่าแพทย์เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะ ให้ความสุข กับพวกเราอยู่แล้ว เพราะคนป่วยทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางกายทางใจ ไปรักษากับแพทย์ครับ
ครับ
นะครับ ก็ฝากจริงๆเลยเรื่องนี้
ครับ
สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเราจะเห็นว่าแพทย์เนี่ยมีส่วนสำคัญของ สังคมนี้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ในสาขาอาชีพใดก็ตามเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านใดด้านหนึ่งก็ตาม
ครับ
แต่ฝากไว้จริงๆว่าอย่าลืมนะครับว่าจะมีแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิต
ครับ
<laughs> ถ้าเป็นที่เขาเรียกว่าจิตแพทย์อยู่นะครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับ วันนี้ถ้ามีความทุกข์ถ้านึกอะไรไม่ออกจริงๆ โทรไปหาที่กรมสุขภาพจิต หรือไปพบจิตแพทย์ ที่เรา รู้ว่ามีชื่อเสียงที่จะสามารถทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้
ครับ
นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับครับ
โอเค โอ้ตอนนี้ดีมากเลยครับพี่
ครับ
เช่นเคยครับ รายการของเราสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เมอริจิน ตอนนี้ทั้งสบู่เวลตี้โซฟแล้วก็ hair tonic นี่เป็นที่นิยมมากครับ
ครับ ก็ขอบคุณ ผู้มีอุปการะคุณแล้วก็ท่านผู้ฟังด้วย ขอบคุณอุ้มเช่นกันครับครับ
ครับ ขอบคุณพี่โลครับขอบคุณผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับ
Welcome to Bangkok.
MixMaya Editor Talk by Merigin.